และนี่คือ 6 ด้านมืดนะครับของ ElonMusk นะครับที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ ElonMusk นะครับเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะครับมีแต่คนพูดถึงด้านดีต่างๆของเขามากมายนะครับเขาประสบความสำเร็จมาได้ยังไงเขามีวิธีคิดอย่างไรนะครับผมแต่นี่คือ 6 ด้านมืดที่เราอาจจะต้องมาเรียนรู้และทำความเข้าใจกันครับอย่างแรกเลยนะครับ ElonMusk ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้านายที่โหดกับพนักงานมากๆเลยนะครับผม ElonMusk มีชื่อเสียงในเรื่องของการบริหารแบบ extreme สุดๆเลยนะครับผมเคยปลดพนักงานหลายพันคนแบบสายฟ้าแลบมาแล้วอย่างกรณีของ Twitter เป็นต้นนะครับหรือพนักงานของ SpaceX หรือ Tesla เองนะครับหลายคนนะครับเคยบอกว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่กับ ElonMusk เนี่ยแบบ 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดเลยนะครับเป็นเวลาติดต่อกันหลายเดือนเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับวัฒนธรรมองค์กรของเขานะครับมีวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นที่ทำทุกอย่างยังไงก็ได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยที่ไม่แคร์สภาพจิตใจของพนักงานครับผมด้านมืดอย่างที่2นะครับเขาเล่นกับตลาดหุ้นและคริปโตครับเขาเคยใช้ Twitter นะครับปั่นราคาหุ้นแล้วก็เหรียญคริปโตอย่าง Dogecoin นะครับผมเขาทวิตเพียงไม่กี่คำนะครับราคาขึ้นหรือลงอย่างมหาศาลภายในไม่กี่นาทีนะครับผมหลายคนนะครับกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นนักปั่นการตลาดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับและนอกจากนี้เขายังเคยถูก SEC ของสหรัฐอเมริกานะครับสอบสวนและปรับมาแล้วจากกรณีเรื่องการทวิตเรื่องหุ้นของ Tesla ด้วยครับและข้อที่3นะครับ ElonMusk เป็นคนชอบปะทะมากเลยนะครับผมและมีพฤติกรรมบางอย่างแปลกๆไปนะครับเขาเคยเรียกนักดำน้ำนะครับที่ช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับผมว่าเป็นพวกที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบเด็กแบบนั้นโดยที่ไม่มีหลักฐานด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเขายังโต้กับสื่อหรือนักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่เห็นต่างจากเขาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงครับเขามีบุคลิกที่ขวางโลกครับและไม่สนใจเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณะเท่าไหร่เลยครับด้านมืดข้อที่4ครับเขาทำงานจนลูกน้องหมดพลังแต่ตัวเองไม่เคยหยุดเลยครับผมมาร์คเคยให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับว่าใครไม่สามารถทำงานสัปดาห์ละ 80 ถึง 100 ชั่วโมงได้ไม่มีทางประสบความสำเร็จแนวคิดนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับเพราะมันเป็นแนวคิดที่ค่อนข้าง burnout มากๆทีเดียวนะครับมองเห็นคนที่ทำงานปกติว่าอ่อนแอเกินไปสำหรับการเปลี่ยนโลกใบนี้และด้านมืดข้อที่5ครับเขาไม่แคร์ผลกระทบจากคำพูดของตัวเขาเลยครับผมทวิตทุกอย่างที่คิดไม่เคยกลั่นกรองให้มันดีออกมาก่อนไม่เคยกลั่นกรองไม่สนไม่แคร์หน้าอินหน้าพรหมที่ไหนนะครับคิดอะไรก็พูดแบบนั้นทวิตแบบนั้นเลยนะครับส่งผลต่อราคาตลาดและเศรษฐกิจและความมั่นคงของบริษัทที่เขากำลังทำอยู่โดยตรงหลายครั้งหลายทีเลยทีเดียวมีนักลงทุนและผู้บริหารบางรายนะครับบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่ควรถูกห้ามใช้ Twitter ด้วยซ้ำครับผมและด้านมืดข้อที่6ครับเขาชอบสร้างภาพว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนโลกแต่จริงๆแล้วเขาแอบแฝงไปด้วยผลประโยชน์มหาศาลครับภาพลักษณ์ของเขาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือโลกใบนี้นะครับเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้มีนวัตกรรมเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้นะครับอย่างเช่น EV นะครับหรือพลังงานสะอาดหรือแม้กระทั่งอวกาศ SpaceX ก็ตามนะครับแต่บางโปรเจกต์นั้นนะครับเน้นผลประโยชน์ส่วนตัวเชิงพาณิชย์ ล้วนๆเลยนะครับอย่างเช่น Starlink นะครับหรือการที่เขา take Twitter มานะครับหรือ Neuralink เป็นต้นนะครับผมมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาไม่ใช่ฮีโร่ของโลกนะครับแต่เขาคือ CEO ที่ฉลาดที่สุดในการสร้าง story เพื่อขายอนาคตครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ 6 ด้านมืดนะครับของ ElonMusk ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่ชอบเรื่องราวพวกนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์